หนุ่มหาดใหญ่ก็เข้าพบพนักงานชุดสืบสวนค่ะ ให้ช่วยติดตามคู่กรณีที่ถอยรถชนแล้วหนีจนประตูหลังฝั่งคนขับแล้วก็บังโคลนพังต้องเปลี่ยนใหม่ยกชุดนะคะวอนคู่กรณีติดต่อในการแสดงความรับผิดชอบกับเรื่องนี้ โดยนายจุติพงษ์รามเดชอายุ สามสิบสาม ปีค่ะชาวหาดใหญ่พร้อมภรรยานะคะเดินทางพบตำรวจชุดสืบสวนโรงพักหาดใหญ่ค่ะเพื่อให้ช่วยเร่งรัดและก็ติดตามคนขับรถคู่กรณีให้มารับผิดชอบหลังจากที่ได้ถอยรถชนรถตัวเองจนเสียหายสองจุด และไม่สามารถซ่อมได้ต้องเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นใหม่อย่างเดียว โดยเกิดเหตุเมื่อช่วงดึกวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ หลังเกิดเหตุได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนโรงพักหาดใหญ่แต่ทางคู่กรณีทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้กลับไม่ยอมรับสายนายจุติพงศ์ผู้เสียหายเล่าค่ะว่าตัวเองจอดรถเก๋งนะคะเอาไว้ที่หน้าบ้านพักซึ่งตั้งอยู่บริเวณซอยห้าถนนกาญจนวานิชในตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จากนั้นเมื่อช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบนาทีค่ะของวันที่สิบหก ได้มีรถมิตซูบิชิปาเจโร่สีขาวถอยหลังออกมาจากคอนโดชื่อดังที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านพัก ชนเข้ากับประตูหลังฝั่งคนขับและบังโคลนรถฝั่งเดียวกันจนพังเสียหายยับเยิน จากนั้นได้มีการเขียนเบอร์โทรทิ้งเอาไว้หน้ารถ แต่เมื่อติดต่อกลับไปปลายทางกลับไม่ยอมรับสายและก็ไม่โทรกลับส่งข้อความไปก็รับรวมทั้งบล็อกเบอร์ไม่ให้ติดต่อได้จึงได้ติดต่อไปทางฝ่ายนิติกรของคอนโดเพื่อขอดูภาพกล้องวงจรปิด และทราบในเบื้องต้นว่าคนขับเป็นเพื่อนของเจ้าของห้องรายหนึ่งที่เดินทางลงมาจากกรุงเทพและคาดว่าน่าจะเดินทางกลับไปแล้วค่ะ ผู้เสียหายบอกด้วยว่าอยากให้เจ้าของรถคันดังกล่าวนะคะช่วยติดต่อกลับมาเพื่อแสดงความรับผิดชอบเนื่องจากรถของตนได้รับความเสียหายหนัก โดยใบประเมินค่าซ่อมจากช่างเบื้องต้นพบว่าต้องเปลี่ยนประตูหลังฝั่งคนขับซึ่งไม่สามารถเคาะและพ่นสีใหม่ได้เพราะพังยับเยินและบังโคลนก็พังตามไปด้วยค่าซ่อมไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทและเมื่อรื้อประตูใหม่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีชิ้นส่วนภายในรถเสียหายเพิ่มเติมอีกหรือไม่